5 4 3 2
Cufflink ของเรามีหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบ White Gold 18K แล้วก็เป็น Yellow Gold 18K ไม่ทราบว่าเสื้อเชิ้ตที่จะไปใช้ด้วยเนี่ย ไว้ใส่ออกงานตอนกลางคืนหรือว่าใส่ประจำทำงานตอนกลางวันนะครับ
อืมเป็นกลางวันดีกว่าค่ะคุณพ่อจะได้ใช้บ่อย
และไม่ทราบว่าคุณพ่อเนี่ยชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีเข้มหรือว่าเป็นโทนสีอ่อนนะครับ
ๆสีเข้มค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่า cufflink ทองคำขาวอันนี้เหมาะมากๆเลยครับกับเสื้อเชิ้ตสีเข้ม และแบบก็ดูเรียบง่ายดีด้วยแต่ถ้าเมื่อกี้บอกว่าคุณพ่อเนี่ยชอบสีน้ำเงินเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เป็น sapphire ก็เหมาะนะครับ ลองเชิญดูก่อนครับ
แบบนี้แหละค่ะใช่เลย อืม โหย แพงจัง
อันนี้มีเพชรอยู่30เม็ด รวมน้ำหนักเนี่ยประมาณ 3.4 กะรัตครับ
แต่มันสวยมากเลยนะคะถ้าคุณพ่อได้คุณพ่อต้องชอบแน่ๆเลย ตกลงปรางเอาคู่เนี้ยค่ะ
ใส่ให้ครับ
แต่ปรางต้องขอตัวไปกดเงินก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้บัตรเครดิตทางธนาคารต้องโทรไปแจ้งคุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อจะทราบก่อนนะคะปรางอยากเซอร์ไพรส์ท่าน งั้นเดี๋ยวปรางตอบขอโทษค่ะ
ลูกใจเย็น
จะพอด
อ่ะมาเดี๋ยวนะเอาต่อตรงวางใหม่ลูก
จะพอดไหม
ที่คิดนิดนึงนะลูกว่าที่จะบอกโหแพงจังอ่ะเข้ามาแล้วลูกมา เราคิดนิดนึงก่อนนะแต่ว่าคุณพ่อสวยมากคุณพ่อคงชอบมากเลย
อันนี้หยิบอยู่แล้ว อ่าฮะ โหแพงจังนะ edit ตรงนี้นะคะ โอเค พร้อมค่ะ edit ค่ะ
โห
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกพร้อมจ้าเทปมา
นับ
เตรียมตัว5 4 3 2
อืมแพงจัง
ชิ้นนี้เนี่ยมีเพชรถึง30เม็ด น้ำหนักรวม 3.4 กะรัตครับ
อืม แต่มันสวยมากเลยนะคะถ้าคุณพ่อได้คุณพ่อคงชอบมากแน่เลย อืมงั้นปรางเอาคู่เนี้ยค่ะ
ครับเดี๋ยวใส่ให้ครับ
แต่ปรางต้องขอตัวไปกดเงินก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้บัตรเครดิตเนี่ยทางธนาคารต้องโทรไปบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็จะต้องทราบก่อน ปรางอยากเซอร์ไพรส์ท่านนะคะ งั้นเดี๋ยวปรางขอตัวไปกดเงินก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ ผมว่าขอผมไปด้วยดีกว่า
กลัวว่าปรางจะโกหกไปแล้วไม่กลับมาเหรอคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับผมว่า เงินมันจำนวนไม่น้อยเลยเพื่อความปลอดภัย ให้ผมไปด้วยดีกว่าครับ
งั้นก็ได้ค่ะ
พี่โดมยิ้มยิ้มแล้วพยักหน้าให้พี่โดม
ห้าสี่สามสอง
พี่โดมยักหน้าน้อยน้อยหน่อย
ยักหน้าน้อยนิดนึงนะ
ยักหน้าน้อยนี่หน่อยพร้อมห้า
ห้าสี่สามสอง
คัดครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ที่ก่อนนะเดี๋ยวขอเช็ค dialogue